สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาสาธิตการปลูกผักไฮโดรโปนิกส์นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นการเพาะเมล็ดนี่ เพาะเมล็ดเราก็จะนำกล่องที่มีฝาปิดแล้วก็เอาทิชชู่สองแผ่นมาเฮ็ดแบบนี้นะจ๊ะ น้ำก็เอาพอฉ่ำๆแบบบ่เยิ้มเนาะจ้ะ ก็คือเอาให้มันเปียกแต่บ่ย้อยเนาะ ภาษาบ้านเราแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักก็จะเป็นพวก Green Oak Red Oak Cos Butterhead เนาะ หมู่นี้นะจ๊ะ ก็คือเราอยากได้อันใดเราก็เลือกพันธุ์มา อันนี้เม็ดพันธุ์เราก็เอามาเรียงไว้เป็นแถวแบบนี้เนาะจ้ะนี่ อันนี้คือ Green Oak ปึ๊บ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  อันนี้ก็คีบ เราก็ใช้โตคีบนะจ๊ะ เราก็เรียงไปทางเดียวกัน เรียงเรียงไว้ ก็เฮ็ดไปแบบนี้ พอเรียงเสร็จแล้วเราเอาไปแช่ตู้เย็นหนึ่งคืนเนาะจ้ะ แช่ตู้เย็นหนึ่งคืนแล้วก็เอาไว้อุณหภูมิห้องปกติหนึ่งคืน ก็จะรวมกันเป็นสองคืนหรือสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะนี่ นี่ สี่สิบแปดชั่วโมงแล้วเขาก็จะมีรากป่งออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เราก็จะเฮ็ด นี่ เราก็จะเอามาปลูกลงแบบนี้ ก่อนที่จะปลูกเราก็เอาฟองน้ำนะจ๊ะ เอาฟองน้ำขยำ ขยำฟองน้ำให้มัน ให้มันเปียกนะจ๊ะ แล้วก็ให้มันอมน้ำแบบนี้ นี่ เฮ็ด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 ไปนี่ อันนี้เป็นคนมักกินเนาะจ้ะ ปกติแบบเป็นคนมักกินผักไฮโดรโปนิกส์อยู่แล้วเนาะ ปกติก็คือตอนทำงานอยู่ก็ซื้อกินเนาะจ้ะ เพราะมันบ่มีเวลาปลูกเนาะ แล้วก็ได้ลองปลูกไปแล้วรุ่นหนึ่งก็ถือว่าโอเคเนาะจ้ะ ก็รสชาติก็แซ่บเนาะ กรอบ เราก็ใช้เวลาการปลูกแค่สี่สิบห้ามื้อจ้ะก็ได้กิน นี่ แล้วก็พอเราเฮ็ดแบบนี้แล้วเนาะจ้ะ เราก็จะนำไปตากแดด เอา เอาน้ำใส่ไว้ อันนี้ก็น้ำบ่มีปุ๋ยเด้อจ้ะนี่ เป็นน้ำเปล่าๆแบบนี้ นี่ เราเฮ็ดฟองน้ำจั่งซี้ อันนี้มันสลับกันเนาะจ้ะ จริงๆมันต้องเฮ็ดขั้นตอนนี้ก่อนแล้วค่อยค่อยเสียบ เสียบต้นพันธุ์มันลงไปเนาะจ้ะนี่ อันนี้บ่เป็นหยังเราก็เบิ่งได้คือเก่าจ้ะ แต่ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนแรกเนาะจ้ะนี่ ขยำขยำขยำแบบนี้ แล้วเราค่อยเอาต้นพันธุ์ลงเนาะนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็เบิ่งว่ามันอมน้ำไปเนาะจ้ะ ถ้ามันอมน้ำแล้วมันก็จะหนีบ่ไหลหนี แล้วเราก็นี่จ้ะต้นพันธุ์เอาเสียบ ส่วนไอ้อยู่ในนี่ อันนี้ก็คือสิบมื้อ เราเอามาตากแดดไว้สิบมื้อ แต่อันนี้เพิ่งเฮ็ดเนาะจ้ะ เพิ่งเฮ็ดได้แค่สองมื้อนี่ มันก็ยังมีพื้นที่ว่างเนาะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดเพิ่มเนาะ